น่ากิน สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พบกับกวางเจาเข้าครัว วันนี้เขาเสนอเมนู ทอดมันไข่พร้อมน้ำจิ้มอาจาดค่ะ หน้าตาแบบนี้เลยนะคะ อยากรู้วิธีทำเป็นยังไง ไปดูกันเลย มาเริ่มเตรียมในส่วนของน้ำสะอาดค่ะ น้ำส้มสายชู น้ำตาลทราย เกลือป่น หอมแดงซอย แตงกวาหั่นชิ้น และพริกชี้ฟ้า3สีค่ะ โดยกวางจะเอาน้ำสะอาดเทใส่หม้อไว้ค่ะ ตามด้วยน้ำส้มสายชู น้ำตาลทราย และเกลือป่นค่ะ จากนั้นก็จะตั้งไฟคนให้น้ำตาลละลายเลยนะคะ พอน้ำตาลละลายหมดแล้วนะคะ กวางจะปล่อยให้เดือดอีกประมาณ 5 นาทีค่ะ ให้กลิ่นน้ำส้มสายชูหายนะคะ ได้แล้วปิดไฟพักไว้ให้เย็นเลยค่ะ จากนั้นก็จะใช้เป็นใบมะกรูดค่ะ วางทับซ้อนกันนะคะ และจะม้วนๆให้เล็กๆอีกหน่อยค่ะ และซอยเป็นเส้นเล็กๆไว้เลยนะคะ ได้ประมาณนี้ค่ะ และจะมาทำในส่วนของถั่วฝักยาวค่ะ โดยกวางจะหั่นซอยเป็นชิ้นเล็กๆไว้เลยค่ะ ได้ประมาณนี้เลยนะคะ จากนั้นจะเตรียมในส่วนของถั่วฝักยาวซอยค่ะ ไข่ไก่ ใบมะกรูดซอย น้ำปลา น้ำตาล พริกแกง และแป้งข้าวโพดค่ะ โดยกวางจะตอกไข่ไก่ใส่ชามผสมไว้ค่ะ และจะตีๆให้เข้ากันเลยนะคะ และกวางจะใส่น้ำตาลทรายค่ะ น้ำปลา ตีๆให้เข้ากันเลยค่ะ พอน้ำตาลละลายดีแล้วนะคะ กวางจะใส่แป้งข้าวโพดลงไปค่ะ ตีๆให้แป้งละลายเลยนะคะ พอแป้งละลายดีแล้วใส่พริกแกงลงไปค่ะ คนๆตีๆให้เข้ากันเลย พอเข้ากันดีแล้วนะคะ ก็จะใส่ถั่วฝักยาวซอยลงไปค่ะ ตามด้วยใบมะกรูดซอย คนๆให้เข้ากันอีกหน่อยก็ใช้ได้เลยนะคะ แล้วก็จะตั้งกระทะใส่น้ำมันพืชไว้ค่ะ พอน้ำมันร้อน ตักไข่ที่เตรียมไว้มาหยอดเลยค่ะ ทอดจนได้สุกเหลืองตามที่ต้องการเลยนะคะ ตอนนี้คือหอมมากๆเลยนะคะ ของกวางได้ประมาณนี้นะคะ เอาขึ้นพักสะเด็ดน้ำมันไว้เลยค่ะ แล้วกวางจะเอาน้ำอาจาดที่พักไว้เย็นแล้วมาใส่ถ้วยไว้ค่ะ ใส่พริกชี้ฟ้าซอยลงไป ตามด้วยหอมแดงซอยและแตงกวาหั่นชิ้นค่ะ คนๆนิดหน่อยก็ใช้ได้เลยค่ะ พร้อมเสิร์ฟเลยนะคะ น่ากิน เดี๋ยวเรามาลองชิมกันนะคะ ทอดมันไข่น้ำจิ้มอาจาดที่กวางทำในวันนี้นะคะ ทำง่ายสุดๆและอร่อยลงตัวมากๆเลยค่ะ ยังไงก็อย่าลืมลองไปทำกันดูนะคะ รับรองค่ะว่าอร่อยแน่นอน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกวางด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย